แต่ไอ้เจ็บเจ็บ ตายอ้าวโอ้ยไม่ได้เลือดดิไอ้ควายโอ้ยวายวายวาย ในคลิปหาแน่กูบอกเลยมึงอะ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะอุ้ยเจ้าวิทย์บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้กูคิดถูก
อุ้ย
<laughs> 10ตัวละครที่โคตรจะเหมือนผมอันดับที่2 Iron Man ทำไมไม่ใช่ที่1ครับไม่รวย สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมหมีสุวัตนะในวันนี้เราอยู่กับเกมอย่าง Marvel Rivals นะครับผมด้วยความที่ว่าผมลงคลิป Short เกี่ยวกับ Marvel Rivals ไป2คลิปหลายๆคนก็แบบว่าค่อนข้างจะตอบรับดีนะแบบว่าชอบมากๆเลยนะกับไอ้ skin พวกนี้เนี่ยเกมนี้มันเป็นเกมโปรดเกมใหม่สำหรับผมเลยนะคือว่าผมชอบมากๆไอ้เกมนี้เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาขอชิวทำการเล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะด้วยความที่ผมแบบว่ามันคือเทพ FPS นะเกมยิงปืนอะไรแบบนี้ผมแบบว่าตัดเรียบน้องๆผมเคยเจอแบบว่าคนหมิ่นนะครับแบบว่ามือกูเป็นอะไรเนี่ยเจอคนหมิ่นแบบว่า คิดว่าผมเล่นเกม FPS ไม่เป็นเว้ยคลิปนี้จะเป็นหลักฐานว่าผมเล่นเป็นจริงๆเว้ยอ้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปตะลุยแรงแล้วกันนะแล้วผมจะบอกว่าไอ้เกมที่ผมเอามาลง YouTube เนี่ยไม่แพ้เลยนะทุกคนเพราะว่าผมยังอยู่แรงบอลอยู่เลยนะ <laughs> ยังไม่มีเวลาเล่นเกมทำคลิปอย่างเดียวเลยอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนี้ตอบรับดีเนี่ยอาจจะไปอยู่แบบว่า Grandmaster แบบว่าระดับสูงของเกมนี้เลยก็ได้นะแต่ในคลิปนี้ยังอยู่บอลนะเอาเป็นว่าเสียเวลามาเยอะแล้วไปดูสิ่งน่าสนใจกันเลยโดยก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องหมีสุวัตกันหน่อยนะทุกคนกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อๆไปมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้ช่องเราได้มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมี 20 บาทต่อเดือน 50 บาทต่อเดือนและก็ 300 บาทต่อเดือนโดยความพิเศษของสมาชิกช่องหมีสุวัตนะครับก็จะมีรูปหลังชื่อและก็อีโมจิสุดเฟี้ยวไว้ใช้ในช่องนะโดยในราคา 20 บาทต่อเดือนก็จะมีความพิเศษดังนี้สามารถเลือกโหวตคอนเทนต์คลิปต่อไปในช่องหมีสุวัตได้จะเป็นคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดนะครับซึ่งก็จะมีชื่อขึ้นหน้าช่องหมีสุวัตด้วยนะครับต่อมาในราคา 50 บาทต่อเดือนสามารถดูคลิปยาวก่อนใครชื่อขึ้นท้ายคลิปและก็คลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นด้วยนะครับซึ่งคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็ไม่สามารถดูคลิปพวกนี้ได้เลยนะต่อมาในราคา 300 บาทต่อเดือนก็จะมีคลิปสอนตัดต่อตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงที่ทุกคนเห็นในช่องเลยนะรวมไปถึงการสอนตัดต่อปกคลิปขั้นพื้นฐานด้วยนะครับซึ่งผมจะใช้แค่โปรแกรมของ Vegas Pro แล้วก็ Photoshop เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะเอาเป็นว่าทั้งหมดก็มีเท่านี้เชิญรับชมคลิปต่อเลยครับตัวอะไรวะนะออกกูดเอาอยู่ลึกอย่างนี้มึงก็โดนดิ อยู่ลึกอย่างนี้มึงก็โดนจีดิเอาจีดิ เอาจีดิ
เพื่อนฮิวไม่ถึง
อ๋อมันมีเกิด ต้องพังเครื่องไอ้นั่นก่อนเครื่องไอ้เพนนี่ พังก็
ไม่ใช่เครื่องไอ้ล็อกเก็ตไม่ใช่เหรอ
ไม่เครื่องเพนนี่ที่วางระเบิด ไปแน่นอนขับพังเครื่องมันที่พื้นมันดันได้นะเนี่ยแต่แบบ
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
ตาย <laughs> เอาไปสักตัวไป พูดไหม อะไรของมันวะเออ
ตายฟรีนะ
เราบินได้เราไม่ต้องกลัวเลย <laughs> ไอ้นี่ล้าง ตายนะเออ กูดันดีกว่าวะ ตาย เอาเลย สวย อะไร Executioner เจอเลเซอร์กูไป
สไปโลโก
เฮ้ย
มันเจ็บหลังอ่ะ
ไม่กูเปิดว่าวโอ้โหแม่งไม่ตาย โอ้โหมันยังจะเปิดอีกเนาะคนเดียวอะสควายเลอร์หลังเจ็บเจ็บเจ็บมากเพื่อน
เอ้ยหล่นลงล่าง
ตาย แม่งน่ารำคาญจริงๆอ่ะสี่ฮะ ตาย อีกตัวไปเฮ้ยมีเกิดสควายเลอร์ ข้างในข้างใน <laughs> โดน สตาร์ลอดสตาร์ลอด ตายห่าจะล้วงกูอ๋อมันเกิดใหม่ได้มันมีอดัมไหม สตาร์ลอดจะเอากูอะไรของมึงเนี่ย ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ จบเลยจบเลย เอ้า
ชนะเลย
ไอ้ห่ากูกำลังจะเปิดอติเลยลืม ยังไม่ทันได้นี่เลย เฮ้ยเดอะติงว่ะ <laughs> กูเพิ่งเคยเห็นเดอะติงบินได้
ปกติมันไม่บินเลย
เออเราไปล็อก Iron Man ไหมพุ่งไปพร้อมกันเลย
เนี่ยนี่แหละ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ทันละ
ตายแล้ว <laughs> กูก็ยิงได้เหมือนมึงอ่ะมันไม่ลด
แม่ง
damage อ่ะ แต่มึงเจ็บมากเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนขอบคุณมาก
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเฮ้ยมึงอึดมึงโหดมาจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเอามาตะกลับไม่ได้เอามาตะกลับไม่ได้
ติงมาเติมอีกแล้ว
เอากลับไม่ได้
<laughs>
เอาหน้าฐานไม่ตายแม่งเข้าก่อนเฮ้ยมึงดูไอ้มาดิมันไปยืนหน้ารถเลยอะ อ้าวเจ็บดีเดอะติง ไอ้ Punisher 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 เฮ้ยกูโดนดูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปมันไม่มี stun เลยมั้งตัวฝั่งมัน
มีแต่ติงอ่ะ
มัน stun เรายังไงอะ <laughs> เราบินได้
ไม่ตอนมันชิปมาถ้ามันโดนเราเราก็เครื่องตกเลยอ่ะ
แต่ถ้าเราแบบต่ำกว่านี้ไงแต่อันนี้เราบินสูงไง <laughs> เอ็มมากู กูช่วยยิงดีกว่า ตายนะครับ
สวย
เฮ้ยไอ้นี่เปิดเลยว่ะแมนติสอะไปดีกว่า แรง
เอ้ยมันเปิดสู้
เออ โหมันเปิดอ่านหมดเลยวะ
เหมือนเราจะตายกันหมดว่ะ
แย่แล้วเพื่อน <laughs> ได้ตัวเดียวเองแม่งไง วางให้หมดเลยเพื่อน เฮ้ยกูดันรถได้ <laughs> อะไรอะไรกระลอกกระลอกกูเพิ่งเคยกระลอกบิน <laughs> ลุกกันเลยเด้อมึงอะ
นี่
ไอ้แม่งไหมไม่เป็นไรเพื่อนเฮ้ยมันเล่นมิสเตอร์แฟนตาสติก โอ้มันต่อยกู
มันต่อยมึงถึงด้วยเหรอ
ถึงกูบินต่ำไหมเฮ้ยฮอกอายวะไอเอาไปเจอผู้ไม่มีพลังแล้วก็ไม่รวยด้วยแต่กูรวยไง
คนที่ธรรมดาที่สุด
พอดีกูรวยไงกูเลยมีพลัง <laughs> พอดีกูรวยน้องมึงไม่มีชุดเกราะเหมือนกูหรอกไอ้โง่ชาวนาปัญญาอ่อน <laughs> อะไรอะไรอะไรมึงอะไร
มึงว่านาตาชากับฮอกอายใครโหดกว่ากันวะ
กลางๆเหรอใกล้ๆกัน ไม่ได้ใช้ตี เย่
นี่เล
พี่เลีย
ย
ไอ้เหี้ยขาด2 แต้ม2 แต้มบอกแล้วปิม
โอ้ โอ้ my god
กูเล่นไอรอนแมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมนุษย์หิน
โอ้ฟินสโตนก็ไม่ได้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยมึงบ้าแล้วกูกำลังจะหยิบเลย
โดนทุกอย่างโดนทุกอย่าง
A few moments later.
กูว่าเดอะติงมันโหดจริงว่ะมีแต่คนเล่นสังเกตไหม อุ้ยเกือบตายเพื่อน เล่นสตาร์ลอดไม่ต้องเมมว่ะ มันต้องเน้นยิงไง
ตัวอะไรดีว่า
ไม่ยิงไม่เข้าเลยอะไอรอนแมนโชว์หน่อยไหมไอ้น้องกูได้ตีก่อนมึงเนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ยไอรอนแมนได้ตีไว้ด้วย โดนกูวาชิปเป่งอะสวย หันปะ อยู่ที่พื้นนั่นเนี่ย แม่งเปิดไอ้ไผ่แม่งเอ้ยไม่ได้เลยวะ ตายตายตายได้อยู่ได้อยู่สวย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 
สวย
อุ้ยเจฟกูพยอนเข้าไปแล้วตัวเจฟก่อนกูว่ามันไม่ถึงวะ
ไม่ถึงหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงเยอะเลย โอ้ไปแล้ว โอเค สวยสวยสวยคัมมอน DPS อะไรวะ ตายตายตาย เอ็มมาตายโอ้ยสวยจัด เอาดิเอาดิ โอ้โคตรผิวอะน้อง สวยโคตรผิวอะ
อุ้ยระเบิดข้างหลัง
ระวังระวังไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยกูโดนใครเจ็บเราโอเค ตกใจหมด ได้สองเลยว้าวไป
สวยเพื่อน
สามเลยไป ไอ้น้องกูคือราชาแห่งท้องฟ้า
สวย
เหี้ย
ไอ้ไอรอนแมนมันโดนไล่ให้ไปเล่นแทงแล้วนะ
อะไรวะ
<laughs>
มันนะเนี่ยมันเปิดนะ เฮ้ยไอ้ติงเจ็บมาก legendary เฉย ไอ้น้อง โอ้ยกูไม่น่าเลย แม่งเปิด
กูโดนโฟกัสว่ะ
ไอ้มาเจ็บโอเค
โอ้ย
โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยใครวะ ระวังนะหลบ
ฟินิกฟินิก ไม่เจ็บไม่เจ็บ
พี่นี่อยู่นี่ เอ๊ะ อะไรไอรอนแมนอย่าหนี อะไร ตาย อะไรโอ้โหย เฮ้ย legendary ระวังหลบไว้หลบไว้ทำอะไรไม่ได้ไหม โอ๊ยมันทำได้ <laughs> ไอรอนแมนไปไหนอ๋อตายแล้วโอเค ไอ้เชี่ยเอ้ยมันได้เลือดแล้วว่ะ โอ้
เว้ยชนะ
โอ้เปิด ulti เลย
กู damage โคตรเยอะกูห่างจากไอรอนแมนแค่หนึ่งหน่วย
<laughs> เฮ้ยได้บอกไอ้ silver แล้วมา
กูว่าเราต้องคู่หูซับ
เอาละมาดิมึงเล่นตัวอะไรอ๋อ
<laughs> เพื่อนมันติด
กูหูตับไง นี่ไป
แจ็คคูเลยแก๊งเดียวกัน
เล่นง่ายเล่นง่ายตอนนี้ ไงเปิดประเดิมยิงแต่ตีไงหินแตกไอ้น้องโอ๊ยกูลืมกดหิวกูมาแต่ยิง
มึงทำอะไรมาวะ กูก็ว่าทำไมฮิวขาด
<laughs> กูก็ว่าลืมหน้าที่อะไรบางอย่างพอกูนึกว่าไอ้เนี่ยไอ้กิลเดอร์ในอาวี
อุ้ย
โคตรเหมือนไอ้เหี้ย
<laughs> มึงจำได้ด้วยเหรอวะ
เนี่ยเขาบอกเล่นล็อกเก็ตต้องเปิดเน้นๆด้วยถ้ามีก็เปิดเลย แหนมีก็เปิดเลย ล้างอุ้ยเหมาโคตรไวอะกูสะบัดไปอีกด้านหนึ่งอะ <laughs>
<laughs> กี่ ulti น่ะนับก่อน มีโค้กมี
โอ้หิวเต็มที่โอ้ยไม่ทันอะ
สาม ulti
หิวอย่างเดียวเลย
เพื่อนเราเอาได้ด้วย
อ้าวมึงนี่ใครเดอะติงสิ่งนั้นเลยด้วย มันจะตายอยู่แล้วเอ้าอะไรวะ นานกิลเดอร์ ไปเลยเปิดละ โอ้ยรู้แล้วบวกกับ Punisher ความแรงนี้บังเกิดขึ้น อู้มึงดูโอ้โห
ไอหมีแล้วกู boost มันอีกอะเนี่ยกูกดตัว E อะ boost ให้มันอะ
เฮ้ย
เวอร์อะ
The Thing เว้ย
ทำอะไรไม่ได้หรอกไอเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ตายเพราะกูสองรอบแล้วเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าคิวเดอร์
คิวเดอร์
ไอ้เหี้ยมันเหมือนนะเฮ้ยเราต้อง heal The Thing เว้ยสิ่งนั้นจะช่วยเรา เฮ้ยสิ่งนั้นมันทำได้ ไอ้เหี้ยสิ่งนั้น
อุ้ย ไอสิ่งนั้น มึงเห็นมัน stun ป่ะ ulti อะ
วินสโตนไอ้น้อง
<laughs> มนุษย์หิน อุ้ย Fantastic Four
อุ้ยหนังจะออกแล้วดิเราไม่ต้องไอ้นี่เลยว่ะกูแค่ฮิวอย่างเดียวเพื่อนไม่ตายเลย โอ้ฮิวทางตรงไอ้น้อง แม่กูไม่ได้ support นะเฮ้ยเอาชนะแล้ว เอา
เออมันวิ่งมาหาเลยกัปตัน
แดมดูสกอร์นั่นดิไอ้ที่โคตรเท่ลูน่ามึงดูดิยังกับนางเอกในอนิเมะ
<laughs>
แม่งโคตรสวยอะกูพูดเลยนะเกมเนี้ย
อุ้ยไคจูโนเก้า
เฮ้ยใช่เลยไม่น่ายากมั้งใน rank เนี่ยฝึกใน rank ครั้งแรกเลยเนี่ยทำไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเกลียดคำนี้จริงเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวพอมี ulti ปุ๊บเดี๋ยวกูใช้ ulti ก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยน <laughs> ไอ้เหี้ย ระวังระวังระวัง โอเคกูเปลี่ยนแล้ว <laughs> หลังเข้าปะ หลังเข้าทอ เจ็บไหมนะเจ็บไหมนะ
ได้ได้ไฟแล้วนี่
ทอ โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนวะอยู่หลังเหรอ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายกูนั่งไล่ยิงมันจะจนจะตายแต่มันไม่สึกไปเก็บเลือดอุ้ย I am danger กูเปิดไอ้นี่แล้ว ยิงแรง ไอ้เหี้ย The Thing กูมาเพื่อล้างแค้น โอ้ยโหอันนี้ก็ไม่เอานะ
อันนี้แรงไป
แล้วแหมล็อกกูด้วยนะแต่ไม่ตาย แหมกูนะไอ้ห่าไอ้เหี้ยมนุษย์หินฟินโตนไอ้สัตว์มาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยกูรอด วุดวิดเหี้ยกูไม่เหมาะกับ support ด่านนี้ไป มันต้นตีนกัน กูจะสวนกระแสไว้ ว่าเราทำได้
A few moments later.
จาวิทมันได้เหตุการณ์ว่ากูเป็นคนเห็นกับตัว ไอ้เหี้ย The Thing มึงไม่รอดแน่ อะไรอะไรมึงจะโดดหากูมึงกลายเป็นหินแช่แข็งนะไอ้น้อง อะไรอะไรมึงดูมึงดู ไอ้เหี้ยเลเซอร์มหาตะไคร้มาแล้ว
เดี๋ยวกูไปเล่นซับให้มึงก็ได้เว้ย
อ้าวเลเซอร์มหาตะไคร้มาแล้ว
ไอ้มีอาบูทไปเว้ย
ไอ้เหี้ยโลกีข้างบน
โคตรมัน
อุ้ย เฮ้ย The Thing มันขึ้นข้างบนได้ อะไรอะไร อะไรอะไรไอ้ฟิลเดอร์ไม่มี skin
<laughs> คิวเดอร์ไม่มี skin
เออคิวเดอร์มี skin แต่ไอ้เจ็บเจ็บ ตายอ้าวโอ้ยไม่ได้เลือดดิไอ้ควายโอ้ยวายวายวาย ในคลิปหาแน่กูบอกเลยมึงอะ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะอุ้ยจาวิทบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้กูคิดถูก
อุ้ย
<laughs> อะไรอันตรายเหรอมึงตัวอันตรายเนี่ยกูเนี่ย10ตัวละครที่โคตรจะเหมือนผมอันดับที่2 Iron Man ทำไมไม่ใช่ที่1ครับไม่รวย <laughs> ตัวแม่งบินไม่ได้ โอ้โหแม่งเปิดข้างหลัง อันนี้มึงเปิดใช่ไหมจะได้เปิดด้วย
เออ
ไปดันแล้วดันแล้วเปิดเลเซอร์แล้วเพื่อน เลเซอร์พิฆาตมาร อุ้ยหิวมันแรงเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเจ็บหลังเจ็บหลัง มันพยายามจะยิงกูเว้ย แต่มันยิงติดรถ
ยิงไม่โดนดิ
มันเลยไม่โดนกูเลยมันยิงติดรถ2ดอกอ่ะ <laughs> เตี้ยเกินไอ้โง่ มันแปลงร่างเป็นกูเฉยเลย นั่นเนี่ยขอโทษเพื่อน
กูโดนซูเปอร์โพ
ไอ้เหี้ยมันเอา skin กูไปด้วยโคตรเจ๋งเลย มนุษย์หินปินโตนไอ้โง่ อ้าวอ๋อ
นี่เลย
เย่
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูจะได้ไป boost damage ให้
ไม่กูอยู่ไกลมากอย่ามาเลย
อ๋อไกลจริงไอหมีตรงนี้มีโคบอะ
เห็นละ
จัดการดิ
มันล่องหนไปแล้ว ตายแล้ว โอ้กูแตก อุ้ยอุ้ยวันด้าวันด้าอุ้ยวันด้าอุ้ยอุ้ยโดนดูดไอ้เหี้ยโดนดูด
กูรับให้รับให้
เจ็บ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  เจ็บตาย
ไปไปไปอีกตัว
บูบลีนโลแกนอ้าว
สวยโปรแกรมตายแล้ว
เออข้างบนข้างบน ว้ามาหากูแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บกอดออนทันเดอร์มึง
แต่เพื่อนเราตายอะดิไม่ใช่หรอก
มึงดูไอ้เหี้ย <laughs> ไม่หล่อเลย
ทำไมตายวะมึงไม่
กูไม่ได้ตายแมกนิโต้มันเอาโลกันน่ะ
ได้ออกมาปะตะกี้ อ๋อ
มันแบบไม่หล่อเลยแล้วกูก็ตายตะกี้4ตัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวันด้านี่น่ารำคาญจริงๆเลย ตายกูจี้แรงกว่ามึงไอพี่ชายตายโง่ อะไรแม็กซิมัมอะไรกูไม่ได้ตั้งใจด้วยไงกูเอาไปโดนเหี้ย
โอ้ยสวย
อะไรทอมึงนี่มีเรื่องกับกูตั้งแต่ในหนังนะไอ้เหี้ยโอ๊ย
ไอ้ทอไม่ตายด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยวันด้าหลังระวังระวังเจ็บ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 ตาย โอเค
ก็เดี๋ยวมึงอ้อมหลังไว้เปิดดีไหม
ไม่น่ารอดแล้วกูอะโอ้ไม่มันมีแมกนิโต้อะมันต้องป่วนคนหนึ่งวะ ได้เฉย โอ้ยโอ้ย ไอ้สองตัวซ้ายเจ็บเลยเอาสองตัวซ้ายก่อน ตายโอเค
สวยดิ
โอ้เปิดกระจายเลย ไม่หา อะไรหนีไม่พ้น
เอ๊ะ
โอ้ยกูตายแน่เลยปันด้าแม่งน่ารำคาญมากเลย ไอ้เหี้ยไม่ทัน ไอ้เหี้ยไม่โดนว้าว ว้าวนะ บีบสิวบีบสิวบีบสิว ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบีบแรงกว่า เอาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้ว่ะไปแล้ว โอ้ยเราดูดพอดีโคตรสวยจิเกีย แม่งเอ้ยทันเปล่าวะเฮ้ยหลบทัน ทัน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 
เอ้ยมันแยกล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
เอ้ยอะไรมาครึ่งหลอด
โอเคกูอยากปีสวยๆจัง ไปขอสวยๆหน่อยน้อง ไป <laughs>
อุ้ย
โอ้ โหจาวิสเปลี่ยนฐานข้อมูลกูคิดถูก
<laughs>
<laughs> กูไม่เหมาะกับแรคคูนจริงด้วยเป็นมนุษย์แต่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนนะ
ฉันกลัว
<laughs>
<laughs>
Yeah มันฟังแต่ silver 2ครึ่งหนึ่งเลยวะเนี่ยเยี่ยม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 
ตานี้มึงแบกไง